การหารพหุนามด้วยพหุนามเนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะ จะมีอุปสรรคในช่วงแรกๆว่าน้องจะจำขั้นตอนไม่ได้ แต่น้องไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวน้องทำไปสัก3ข้อก็จะเริ่ม ชินแล้ว มันจะเริ่มอยู่ในสายเลือดของน้อง น้องๆครับหน้าที่64เรามาดู ข้อที่2ครับ การหารพหุนามด้วยพหุนามนั้นเขาเรียกว่าการใช้วิธีการตั้งหารยาว ตัวตั้งคือ 3a กำลัง2ลบ 5a ลบ2หารด้วยตัวหารคือ a ลบ2น้องๆครับ ตัวตั้ง เขาเรียกว่ามี3พจน์1 2 3ขั้นแรกครับ ให้น้องเอาพจน์แรกของตัวตั้ง ซึ่งก็คือ 3a กำลัง2หลายคนอาจจะคิดในใจก็ได้ ถ้าหลายคนคิดไม่ออกก็คิดนอกใจ ให้คิดในใจ ให้คิดใจ คิดในใจครับ 3a กำลัง2หารด้วย a เอาใหม่นะขั้นแรกนะให้เอาพจน์แรกของตัวตั้ง ไปหารด้วยพจน์แรกของตัวหาร ถ้าใครคิดในใจออกก็คิดในใจ โอเคนะ พี่คิดในใจนะ a กำลัง2หารด้วย a ได้ a กำลัง1คิดในใจเราได้ 3a ให้น้องเขียนผลลัพธ์ที่ได้ ข้างบนตัวตั้ง เขียนไว้เลย นี่คือขั้นแรก ต่อไปครับขั้นที่2ครับให้น้องเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ ของตัวหาร ให้น้องเอา 3a ไปคูณ a 3a ไปคูณ a มันจะได้ 3a ยกกำลัง2 3a ไปคูณ a มันจะได้ 3a ยกกำลัง2ต่อไป 3a ไปคูณกับลบ2 3คูณด้วยลบ2ได้ลบ6แล้วตามด้วย a 3a คูณด้วยลบ2 3คูณด้วยลบ2ได้ลบ6แล้วตามด้วย a ให้นำสองบรรทัดนี้มาลบกัน ลบ 5a ลบกับลบ 6a ใครคิดไม่ออกคิดในใจ ลบ 5a ไปลบกับลบ 6a ใครคิดในใจไม่ออกลบ 5a บวก 6a ลบ 5a บวก 6a เหลือ 1a แสดงว่าลบ 5a ลบกับลบ 6a จะเหลือ 1a ในขณะที่ 3a กำลัง2ลบ 3a กำลัง2ก็จะหมดไป ต่อไปดึงลบ2ลงมา ไอ้นี้หมดไปแล้ว น้องบุ้ม ขั้นตอนต่อไปครับให้น้องเอาพจน์แรกของตัวตั้งที่มันเหลือ ซึ่งก็คือ a เอาไปหารด้วยพจน์แรกของตัวหารซึ่งก็คือ a เช่นกัน ใครคิดในใจไม่ออก a หารด้วย a ได้1ให้เติมเลข1ข้างบนตัวตั้งอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมขั้นตอนมันซับซ้อน ใบใดพอ ให้เอา1ที่ได้เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ ของตัวหาร1คูณ a ได้ a 1คูณด้วยลบ2ได้ลบ2 1คูณ a ได้ a 1คูณด้วยลบ2ได้ลบ2ลบกันได้0คำตอบข้อนี้คือ 3a บวก1คำตอบข้อนี้คือ 3a บวก1สงสัยน้องหยกต้องมีวันหนึ่งต้อง ละเมอเป็นบายใจแน่เลย โดนเรียกทุกวัน เดี๋ยวพี่จะต้องลบกระดานทั้งหมดเลย และอธิบายช้าๆแบบนี้อีกครั้งในข้อที่3น่าจะมีเด็กอัจฉริยะในห้องนี้นะอธิบายข้อเดียวเสร็จรู้เรื่องเลย เด็กอัจฉริยะลองทำเองถ้าเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเตรียมตัวดูต่อ ตะนอยเด็กอัจฉริยะตะนอย มุกกี้พอ ลบนะ ใครไม่เสร็จขอยกมือขึ้น รีบจด เสร็จแล้วลบนะ เดี๋ยวให้พี่มาช่วยตอบพี่มา เตรียมตัว ข้อ3พร้อมครับเด็กเบตง 3x กำลังสอง ลบด้วย 10x บวกด้วย3หารด้วย x ลบ3เด็กเบตงพร้อม ขั้นที่1ทำไงตะกี้จำได้ไหมให้เอาพจน์แรกของตัวตั้ง หารด้วยพจน์แรกของตัวหาร 3x กำลังสองหารด้วย x
เหลือ x
3x กำลังสองหารด้วย x ได้อะไร
3x
ถ้าคิดในใจไม่ออกก็ทน คิดในใจไม่ออกก็ทนได้ 3x ให้เขียนผลหารที่ได้ก็คือ 3x ไว้ข้างบนตัวตั้ง แล้วให้เอาผลหารที่ได้เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวหาร เอาเบรกแค่นี้ก่อน 3x คูณด้วย x ได้ 3x กำลังสองครับติดยะลา 3x คูณลบ3 3คูณลบ3ได้ลบ9ครับติดยะลา ลบ 9x ครับ ลบกันครับ 3x กำลังสองไปลบด้วย 3x กำลังสองหมดไป ลบ 10x ไปลบกับลบ 9x ลบ 10x ไปลบกับลบ 9x มันจะกลายเป็นลบ 10x บวก 9x น้องๆครับ ลบ 10x บวก 9x ลบ 10 บวก 9 ได้ลบ 1 มันก็จะกลายเป็นลบ 1x มันก็จะกลายเป็นลบ 1x แล้ว บวก 3 ไปลบ 0 ก็ได้บวก 3 เหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปครับให้น้องเอาพจน์แรกของตัวตั้ง ที่เหลืออันนี้หมดไปละช่างมันละ ให้เอาพจน์แรกของตัวตั้งที่เหลือไปหารด้วยพจน์แรกของตัวหาร พจน์แรกของตัวตั้งที่เหลือก็คือลบ x เอาลบ x ไปหารด้วยพจน์แรกของตัวหารที่เหลือคือ x ลบ x หารด้วย x ลบหารด้วยลบได้ ลบหารด้วยบวกได้ลบโทษทีครับ x หารด้วย x ได้1หารกันแล้วได้ลบ1ให้น้องเขียนลบ1ข้างบนตัวตั้ง แล้วน้องก็เอาลบ1เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวหาร ลบ1คูณ x ได้อะไรครับ ลบ x ลบ1คูณลบ3ได้บวก3 3ลบ3ได้0ลบ x ลบกับลบ x ก็ได้0เช่นกัน คำตอบข้อนี้จึงตอบ 3x ลบ1ต่ออบ ต่อโอบ ต่อโอดอ เก่งมาก ต่อไปครับข้อที่4ครับ